สวัสดีค่ะ ดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับผมจตุรพรวาจาศาสตร์ครับในช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ขอนำคุณผู้ชมมายังบริเวณถนนด้านข้างทำเนียบรัฐบาลริมคลองผดุงกรุงเกษมครับเพื่อรับชมภาพบรรยากาศของการจัดงานวิถีข้าววิถีไทยมหัศจรรย์ข้าวไทย Thai Rice Thainess นะครับซึ่งงานนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆได้จัดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาข้าวไทยนะครับอีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจถึงประโยชน์ของข้าวไทยแล้วก็รณรงค์ให้คนไทยนั้นบริโภคข้าวไทยแล้วก็อนุรักษ์หวงแหนข้าวไทยสืบไปด้วยครับบรรยากาศในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับขอนำคุณผู้ชมไปรับชมกันครับ
ของฉันไปดูแล ถ้าหากวันนั้นฉันไม่ได้เจอ กับเธอคนนี้ ฉันคงคิดว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องดี ก็เธอเท่านั้นที่ทำให้ทุกนาทีของฉันมีความหมาย ก็เธอเปลี่ยนโลกของฉันให้มันไม่เหมือนเดิม จากคนที่มีแต่ความเศร้า จากคนที่เหงาไม่มีใคร จนเธออาสามารับหัวใจ ของฉันไปดูแล ถ้าหากวันนั้นฉันไม่ได้เจอ กับเธอคนนี้ ฉันคงคิดว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องดี ก็เธอเท่านั้นที่ทำให้ทุกนาทีของฉันมีความหมาย ก็เธอเปลี่ยนโลกของฉันให้มันไม่เหมือนเดิม ถ้าหากวันนั้นฉันไม่ได้เจอ กับเธอคนนี้ ฉันคงคิดว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องดี